ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา รายงานข่าวจาก
เซียนข่าว
ร่วมค้นหาเซียนข่าวโดย Toyota Hilux Vigo ใหม่ Smart Cab พัดลมมีรา ประหยัดไฟเบอร์ ห้า ไทยแอร์เอเชีย Acer
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมเป็นคนทันข่าวทันทุกสถานการณ์ และลุ้นเงินแสนไปกับเราในรายการเซียนข่าว พบกันเป็นประจำนะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะเวลาใหม่ค่ะ รายการดีๆแบบนี้ก็ต้องได้เพิ่มเวลาเป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะคะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลา ห้าโมงสิบห้า นะคะอย่าเปิดไปช้ากว่านี้นะคะเดี๋ยวตกข่าวค่ะ หรือว่าตอนนี้ค่ะได้เวลาแล้วนะคะ ที่จะร่วมไปลองความรอบรู้ผ่านการตอบคำถามทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ ตอบถูกรับไปเลยโทรศัพท์มือถือ จี เน็ต รุ่น จี สี่ หนึ่ง สี่ ไอ นะคะ และมาถึงสังเวียนเซียนข่าวของเราในครั้งนี้นะคะ ยังอยู่กับเซียนข่าวสองสมัยและผู้ท้าเซียนสาวสวยแสนสนอีกเช่นเคยนะคะ พบกันเลยดีกว่าค่ะเซียนข่าวสองสมัยของเรานะคะ พี่เอกวิชัยอยู่ที่โพเดียมพัดลมมิราประหยัดไฟเบอร์ห้า และผู้ท้าเซียนของเราวันนี้ค่ะ น้อง Zara AF3 นะคะ อยู่ที่โพเดียม Toyota Hilux Vigo ใหม่ Smart Cab และพิธีกรค่ะอยู่ที่โพเดียมไทยแอร์เอเชีย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาล่ะวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
เริ่มต้นนะคะ
ครับ
พี่เอกจะต้องเป็นผู้เปิดฉากทำคะแนนไปก่อน เพราะฉะนั้นเลือกเลยค่ะ แหล่งข่าวไหนดีคะไหนดี
อะไรดีครับ เนเจอร์กิฟต์ครับ
Nature Gift เป็นข่าวการศึกษาและป้าย plus ด้วย
เย้
ข่าวการศึกษาข่าวนี้เนี่ยนะคะ ศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพหรือกรุงเทพโพลเนี่ยนะคะได้เผยผลสำรวจนะคะที่สุดในโรงเรียน ซึ่งเขาทำการสำรวจเนี่ยนะคะก็มีที่สุดในหลากหลายแขนงออกไปนะคะ แต่ว่าที่จะมาเป็นคำถามของเราวันนี้นั่นก็คือ วิชาเรียนที่นักเรียนเนี่ยชื่นชอบกันมากที่สุด
ครับ
นะคะ มีอยู่ ห้า วิชาด้วยกันจากผลการสำรวจนะคะที่ได้คะแนนสูงสุด เข้าข่าว วิชาใด ที่เด็กชอบเรียนมากที่สุด สาม อันดับแรก สาม อันดับแรกนะคะ ข้อที่หนึ่ง พละศึกษา ข้อที่สอง คณิตศาสตร์ ข้อที่สาม ภาษาอังกฤษ ข้อที่สี่ สังคมศึกษา ข้อที่ห้า คอมพิวเตอร์ ข้อที่หก ภาษาไทย จะเล่นเองหรือจะโยนคะ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่น้องผมบอกให้เล่นเองเพราะฉะนั้นในเมื่อผมเป็นผู้นำพี่น้องผมก็ต้องบอกว่าเล่นเองครับ
เล่นเอง อ่ะถ้าเล่นเองอย่าเพิ่ง
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
คือไงขอบใจในแรงเชียร์อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับขอบใจแผ่นดินด้วยครับ
น่ารัก น่ารักมากๆเลยนะคะถ้าเกิดข้อนี้พี่เอกตอบถูกนะคะ ได้เป็นหนึ่งคะแนนแล้วก็ยังได้นี่ของรางวัลจากป้าย plus ของเรานั่นคือโทรศัพท์มือถือ จี เน็ต รุ่น จี ห้าสองห้า Golden View เครื่องนี้และแน่นอนเนื่องจากว่าพี่เอกเปิดแผ่นป้ายได้เองนะคะทางรายการใจดีตัดออกให้หนึ่งข้อนั่นก็คือข้อสี่วิชาสังคมศึกษาไม่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นต้องเลือกสามในห้านะคะพร้อมแล้วจับเวลา
ครับ แล้ว ครับ อันดับแรกนี่ก็แน่นอนเลยนะครับก็คือ คิดในมุมเด็กๆอะเนาะแบบไม่ต้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนเลยพละศึกษานี่เลือกไว้เลยอันดับหนึ่งนะครับอันดับแรกนะครับต่อไปนี่อินเทรนด์สุดๆนะครับก็คือคอมพิวเตอร์นี่แน่นอนนะครับกำลังอินเทรนด์มีพละศึกษาคอมพิวเตอร์ตอนนี้ก็จะเหลือแค่คณิตศาสตร์
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับ ภาษาไทย และภาษาอังกฤษโอ้ยอันนี้หนักใจแล้วครับอีกอันนึงอะไรดีเนี่ย
อืมอ้าว
ภาษาอังกฤษก็น่า
เอา
อ้าว
ใช่นะ
แล้ว
อ้าว
สรุปข่าวครับ
สรุปว่า
สามอันดับแรกนะครับก็มีพละศึกษา สองคือคอมพิวเตอร์ สามนี่
อังกฤษอังกฤษ
อะไรดีเดี๋ยว
อังกฤษ
กดแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะคะ
ตอนแรกไม่กดดันหรอกมากดดันตอนนี้แหละไอ้ตอนทักนี่แหละ
สามคือ
คณิตศาสตร์ครับ
อืม Zara ว่าไงคะ
จริงๆ หนูชอบทุกวิชาค่ะ เพราะว่าทุกวิชาหนูเรียนเก่งมาก
เอาตายแล้ว
ชอบชอบอย่าไปบอกใครนะว่าเป็นรุ่นน้องพี่ <laughs> เหมือนจังเลย
เอาแล้ว แล้วอดกดดันกูเลย ไม่เก่งได้สักอย่างเลย
อ่ะ มาดูซิว่าคำคำตอบแรกพละโอ้ยไม่ต้องเรียนออกไปยืดเส้นยืดไอ้เปลี่ยนชุด
โอ้โห เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดกระบี่กระบี่กูอยู่ไหนกระบี่กูอยู่ไหน
นั่ง ไว้
ทำไม
ไว้เรียนกระบี่อ่ะ
หรือเธอไม่เรียน
ไม่เรียน
เรียนอะไร
ลีลาด
โอ้
ตึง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 
ย หนูเรียนตะกร้อ
โรงเรียนไหนเนี่ยเรียนกระบี่ป่ะของรุ่น
เรียนตะกร้อ
เรียนตะกร้ออู้ตายแล้ว
หนูมี
ไหนโชว์ดอโชว์ดอ
อ่าอะไร
เวลา
โชว์ดอ
อาซาเด็กหญิงอ่า
ลูกมันมาใช่ไหมคะ เวลาลูกมันมาปุ๊บเราต้องเตรียมอย่างนี้ก่อนแล้วก็แบบฟาดฟาดเหวี่ยงฟาดเราต้องหันหลังฟาดเหวี่ยงแล้ว
อ่า
ปีโอ้
นี่แล้วมันจะลอดห่วง
อ๋อ
ถ้ามันไม่ลอดห่วงแสดงว่าเราไม่มีความรักกับให้คนอื่นเพราะเราไม่ห่วง
โอ้ ไม่รู้เหมือนกัน
รุ่นน้อง รุ่นน้อง
ภูมิใจพละศึกษานะคะพูดแล้วทุกคนชื่นชอบถูกต้อง
เย้
คอมพิวเตอร์ที่ดูแล้วโอ้โหไฮเทคเหมาะกับเด็กสมัยนี้ถูกต้องต้องมาดูกันนะคะว่าระหว่างคณิตศาสตร์ซึ่งพี่เอกนั้นได้ตอบมาเป็นคำตอบของเรานะคะว่า
ครับ ถ้าคำตอบมาเป็นภาษาอังกฤษนี้ผมก็อดได้ จี เน็ต เลยครับ
ถูกต้องแล้วก็คะแนนก็ไม่ได้ด้วยค่ะ
แล้วก็จะตกเป็นของหนู
อ่า
เฮ้ยมือถือไม่ใช่ไม่ใช่ไว้ตรงกลาง
เอา
ยังเหลือแผ่นป้ายอีกแผ่นป้ายหนึ่งแผ่นป้ายอีกป้ายหนึ่งนะคะพร้อมแล้วนะคะสรุปว่าจะทันข่าวหรือตกข่าวทันข่าวหรือตกข่าวสรุปว่า
ข่าวจาก
เซียนข่าว